นี่ก็ถึงแล้วสนามบิน
สนามบินอะไรเอ่ย
ดานัง นานาชาติดานัง
เอ้ยไม่ใช่เราจะไปออสเตรเลียไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเราขึ้นผิดลำไปไปกลับบ้านกัน
<laughs> ยังยังยัง <laughs> ถูกแล้วล่ะตอนนี้อยู่ สนามบินนานาชาติดานัง อย่างแรกเราไปทำอะไรนะเจ้าแม่กวนอิมเนาะ
ใช่ไปไหว้เจ้า
ไว้จะ
เจ้าแม่กวนอิม
ขณะนี้เราก็อยู่ที่สวนเอเปกนี่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะขึ้นมา ถ่ายจากข้างล่างกันนี่มันจะเป็นแบบ ตะแกรงอะไรอย่างนี้เนาะอยู่ข้างบนสวยงามร่มรื่น ร่มรื่นเฉพาะถ้าเกิดอยู่ใต้หลังคานะออกมาก็จะร้อนเหมือนกันนี่ เป็นยังไงบ้างคะสวนเอเปก
โอ้แล้วใจแรกก็ มีโดมไอ้บนๆด้วย ก็ลองดูตรงนี้ก็ดูกว้างดีนะ
งั้นเราเดินไปดูไหมล่ะ
ติดกับแม่น้ำด้วย ไป ไปกันครับ
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยค่ะตอนนี้เหลือแต่ซาก แล้วก็นี่เลยคนกินเลอะ อร่อยไหม
งั้น
<laughs>
อร่อยอร่อย โอเค
อะไรอร่อยสุดขอโหวต number one
ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าโอเคโอเคคัดคัดคัด
ที่ไทยมาบอกว่าโอ๊ยทำไมที่ไทยนี่ทำอร่อยอร่อยทำไมที่นี่ไม่อร่อยแต่ต้องบอกว่าเขาทำเป็นประเทศไหนเนี่ยเขาต้องทำตามรสชาติของคนประเทศนั้น คนเวียดนามไปไทยเขาทานอาหารไทยอร่อยไหมคะในเวียดนามอร่อยกว่าเยอะเลยเพราะยังไงปรับเป็นรสชาติเวียดนามไปแล้วอะแต่ถ้าเป็นหนูอะค่ะเคยไปอยู่
กาแฟมะพร้าว
สิ่งที่เราสั่งไปนะก็จะเป็นกาแฟมะพร้าวค่ะเขาบอกว่าคนเวียดนามเนี่ยไม่ค่อยกินหวาน จริงๆไม่กินรสจัดเลยเป็นคนที่แบบเป็นประเทศที่กินจืดเขาก็เลยผิวดีเนาะแต่ว่าเขาบอกว่าเนื่องจากเขาไม่กินหวานเขาก็เลยใส่กาแฟลงไปในมะพร้าวเพื่อให้มันมีความหอมความหวานโดยไม่ต้องใส่น้ำตาลเอ้ยรักสุขภาพ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ จริงจริงก็เลยสั่งมาลองบ้าง
อยากกินแล้ว
ราคา70,000
ไหนเด็ดแค่ไหน
ลอง นี่มาแล้ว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 ชิม ชึบอ่ะให้ประเดิมก่อนเลย เป็นไงบ้าง
มัน
นัวๆ มันไม่ใช่แบบ
มันหอม
มันไม่ใช่เทกาแฟลงไปในมะพร้าวเนี่ยมันเป็นแบบว่าปั่นใช่ไหมแล้วเขาก็ มีโรยหน้ามาด้วย อร่อยอร่อยอร่อย ต้องลอง คราวหน้ามาก็จะมาลองอีกแปลกดี นี่เขาก็จะมีช้อนมาให้ ตักกินเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเป็นไอติมแล้วแต่ไม่ใช่นี่คือกาแฟมะพร้าวปั่น น่าจะเป็นมะพร้าวปั่นแล้วราดกาแฟลงไปไหม ประมาณนั้นหรือไม่ก็ปั่นรวมกันไปเลย อร่อยอร่อย ปั่นก่อนแล้วราดกาแฟ ชัวร์
นี่ได้เป็นน้ำตาลมะพร้าว
อร่อยอ่ะ
หอม
เอาไปเดินสำรวจกันดีกว่า ว้าว สวยมาก บรรยากาศดีมากๆเลย นั่นอันนั้นก็จะเป็นเรือกระด้งนะคะ ที่อยู่ลิบๆตรงนั้น ไหนซูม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 ได้ไหมเอ่ยนี่ นั่งโยกเยกกันอยู่คน ศาลเจ้าแม่กวนอิม ข้างหลังนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นแบบ หอทรงจีนเนาะอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปจุดสำคัญก็คือเจ้าแม่กวนอิมนั่นเอง ขอพรได้เขาบอกให้ขอพรเกี่ยวกับสุขภาพถ้าเกิดใครอยากมีลูกก็ขอที่นี่แล้วก็ ขอการเงินได้ด้วยนะแต่ว่าต้องระบุด้วยว่าอยากได้เงินล้านเนี่ย สกุลเงินอะไร ไม่งั้นจะได้ล้านดองนะจ๊ะล้านดองนี่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
1,000 กว่าบาท
ถึงปะ
น่าจะ1,000 กว่าบาท
รู้แค่ว่า 10,000 บาทนี่ประมาณ 7 ล้านดอง ก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันตอนนี้คิดได้ไม่ได้และร้อน ตอนนี้กำลังเดินไปที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แต่ว่าทุกคนคือเพลียแดด ทุกคนในหมู่คณะก็คือแบบ ไม่ไหวแล้ว เดินลากขาไป อีกนิดนึงอีกนิดนึง รับรองว่าสวย เพราะว่า เห็นเจ้าแม่ตั้งแต่ขับผ่านภูเขาที่ติดทะเลเนาะ สวยมาก องค์ใหญ่มากๆเลย ปีเสียนะคะ ปีเสียหน้าวัดจีนเนี่ยจะมีตัวผู้กับตัวเมีย ตัวนี้เป็นตัวเมียเพราะเขาจะมีลูกอยู่ตรงกลาง ส่วนอีกข้างจะเป็นตัวผู้ เขาจะเล่นลูกแก้วอยู่เนาะ เขาจะไม่มีเด็ก ตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้ว จริงๆ ไกด์คนสวย เดินอย่างมุ่งมั่น ลูกทัวร์ก็คือ แทบจะคลานตามมาแล้วจ้า
แล้วขอภาษาไทยได้เลยนะคะ
โอ้โห
เพราะเจ้าแม่ฟังเข้าใจแล้วค่ะ เพราะเจ้าแม่บอกว่าเจอคนไทยมาขอทุกวันเลย
มีล่าม
มีล่าม ในตอนนี้หนูคิดว่าเจ้าแม่คงไม่ต้องมีล่ามแล้วแหละ ตั้งแต่เปิดมานี่เจ้าแม่เห็นมีแต่ภาษาไทย
อันนี้นะคะ ไม่ว่าวัดที่ประเทศไหนก็ต้องมี ก็คือโบ นอนอยู่ นี่ไกด์บอกว่าจะบอกพิกัดถ่ายรูปสวย พุ่งตัวไปเลยค่ะ
เลยค่ะ
นี
ค่าถ่าย่รูปก่อน
โอ
บ้านไหนถ่ายก่อนบอกแพรได้เลยนะ
้ วิวของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ งดงามเหลือเกิน มีคนไม่ยอมเอาเสื้อกันแดดลงมา เพราะเขาบอกว่า
คนอ่อนแอเท่านั้นที่ใส่
แต่ตอนนี้คนที่ว่าที่อ่อนแอก็คือแสบผิวหน้าไหม้ไปเรียบร้อย สมหน้า นี่นะก็จะเป็นสวนบอนไซขนาดใหญ่ ใหญ่จริงๆ ต้นหนึ่งก็คือใหญ่มาก น่าจะมีอายุหลายร้อยปีเลย และข้างในก็จะเป็นวัด เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน สงบมากๆ แล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่ดูแลวัดคอยปัดกวาดตลอดเวลาเลย มีหลายท่านมากๆ นี่นะคะ เขาเปิดฝาออกมาแล้ว อลังการงานสร้าง แล้วข้างในอ่ะมีอีกชั้นหนึ่ง เขาจะมาแงะให้ดู อันนี้นะคะ จริงๆเขาตักมาให้ปื้มกินคนเดียวเลย คนอื่นไม่ต้องกิน ค่ะน้องเถิดคนเดียว น่ากินมาก นี่ ใส่ผักสักหน่อย
รวมมิตร รวมเลยอ่ะ
อันนี้คือสุกี้เวียดนาม เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันหม้อสองชั้นแบบนี้ เดี๋ยวลองชิมดู อร่อยเนาะ
ผักอะไรไม่รู้ไม่ใช่ผักบุ้ง
อร่อยเลยสดด้วย
ไม่รู้ผักอะไร
ในเซตนะเขาก็มีกุ้งมังกรมาให้ด้วยคนละชิ้น ไอคนละตัวเนี่ยรอก่อน แต่วันนี้ออเดอร์คนละชิ้น หวาน ทางนี้กินไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
น้ำจิ้มอะไรไม่รู้ นี่ออก งงเค็ม จะเค็มก็เค็มจะเค็มก็เค็มจะหวานก็หวานจะ
มันงงยังไง
เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว
เป็นรสชาติแบบงงๆ
อารมณ์เหมือน feel น้ำปลา